หอยจ้อปูกรอบนอกนุ่มใน น้าตึ๋งขอแนะนำสูตรนี้เลยครับ รับรองว่าอร่อยไม่แพ้เจ้าดังๆเลย อยากจะใส่เนื้อปูเน้นๆกันสักแค่ไหน ก็ตามใจชอบเลยครับ จะรอช้าอะไรล่ะ ไปตลาดแล้วซื้อวัตถุดิบมาลงมือทำกันเลยครับ วัตถุดิบหลักๆของเราก็จะมีเนื้อปูแกะ มันหมู เนื้อกุ้งขาว ในส่วนของเครื่องเทศก็จะมีรากผักชี พริกไทยเม็ด ชวงเจียว หรือพริกหอมจีนครับ เครื่องปรุงอื่นๆก็จะเป็นพวกเกลือน้ำตาลทราย น้ำมันงา ซึ่งน้าตึ๋งจะอธิบายในลำดับต่อไปนะครับ วัตถุดิบหลักที่สำคัญอีกชิ้นหนึ่งก็คือฟองเต้าหู้หรือหูเมาะ เรามาเริ่มลงมือเตรียมเครื่องปรุงกันเลยครับ อันดับแรกเราจะคั่วพริกหอมจีนหรือชวงเจียวกันก่อนครับ คั่วให้เขาส่งกลิ่นหอมก็เป็นอันใช้ได้แล้วครับ เอาชวงเจียวที่คั่วจนหอมแล้วเนี่ยใส่ครกตำให้ละเอียดเลยครับ เราจะตำให้เขาค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะครับ อันดับต่อไปเราก็จะมาตำพริกไทยครับ ปิดท้ายด้วยรากผักชีครับ โอเค เครื่องเทศเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาเตรียมในส่วนของของสดกันนะฮะ เราจะนำมันหมูมาหั่นย่อยเป็นชิ้นเล็กก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำไปปั่น ต่อไปก็จะเป็นกุ้งสด สำหรับเนื้อกุ้งสดเนี่ยบอกให้เรียบร้อยครับ แกะหางเอาเราเอาแต่เนื้อนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวจะนำไปปั่นรวมกับมันหมูครับ นำมันหมู กับเนื้อกุ้งสด ลงปั่นรวมกันครับ ตอนนี้เราก็จะใส่รากผักชี พริกไทยป่น ชวงเจียวหรือพริกหอมจีน สักนิดหน่อยพอครับ ประมาณครึ่งช้อนก็พอครับ จากนั้นก็ใส่ไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟองครับ เกลือป่น ประมาณหนึ่งช้อนชาครับซีอิ๊วขาวสักหน่อยหนึ่งน้ำตาลทรายอีกเล็กน้อยครับแล้วก็น้ำมันงา เราก็จะปั่นจนมีลักษณะ ประมาณนี้ครับ นำส่วนผสมที่ปั่นเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวนำมาลงนวดกับเนื้อปูครับใส่เนื้อปูลงไปเลยครับเนื้อปูหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ครับใช้มือคลุกเคล้าเลยครับ นวดคลุกเคล้าแต่พอเข้ากันครับคราวนี้เราก็จะลองตักไปชิมโดยการตักสักเล็กน้อยนะฮะแล้วก็ไปอุ่นในไมโครเวฟดูชิมรสชาติดูว่าพอดีหรือยังครับ ซึ่งหลังจากชิมแล้วเนี่ยถ้ายังขาดเหลืออะไรก็ปรุงเพิ่มเติมได้เลยนะครับ อ่าตอนนี้เรามาลงมือห่อกันแล้วนะครับสิ่งที่ต้องมีก็คือแป้งมันผสมน้ำข้นๆเอาไว้ทาฟองเต้าหู้ให้ติดกันครับ ฟองเต้าหู้นี่อย่าให้โดนลมนานนะฮะมันจะแห้งเร็วมาก สำหรับขั้นตอนการห่อให้แผ่ฟองเต้าหู้ลงบนโต๊ะจากนั้นตักส่วนผสมลงค่อยๆเกลี่ยเป็นแท่งยาว ตักส่วนผสมที่เรานวดไว้ใส่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะวางด้วยเนื้อปูนะครับแทรกตรงกลาง การวางเนื้อปูแทรกลงไปตรงกลางของส่วนผสมจะทำให้หอยจ้อของเราแลดูน่ากินแน่นไปด้วยเนื้อปูนะครับ ก็ให้ทำการม้วนแบบนี้ครับ ใช้มือตบๆประคองครับให้เขาเป็นทรงกลม ห่อไปเลยครับประมาณสองรอบ สองรอบถึงสามรอบครับ พอได้ที่ปุ๊บแล้วก็ตัดครับใช้มีดคมๆ ทาด้วยน้ำผสมแป้งมันครับ เท่านี้เองครับเรียบร้อยครับ เราใช้เชือกฝ้ายนะฮะปกติก็จะเป็นเชือกปอครับ เตรียมเอาขึ้นนึ่งได้เลยครับ นึ่งด้วยน้ำเดือดๆไฟค่อนข้างแรงนะครับ เอาละครับหลังจากเราใช้เวลานึ่งไปประมาณสิบห้านาทีครับก็ยกซึ้งออกมาได้เลยครับ เราจะพักให้หอยจ้อเราเย็นสนิทจริงๆนะครับต้องเอาขึ้นผึ่งบนตะแกรงด้วยนะครับเพื่อไม่ให้ฟองเต้าหู้เขาแฉะแล้วก็เราจะพักจนเย็นสนิทถึงค่อยนำไปทอดครับ ก่อนจะทอดก็หั่นเป็น ลูกๆเลยนะครับ เวลาทอดเราจะใช้น้ำมันเยอะสักหน่อยหนึ่งนะครับจะได้ปูกรอบครับ ทอดน้ำมันร้อนๆเลยนะครับ หอยจ้อปูพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ลองเอาไปทำทานกันดูนะฮะ สำหรับใครที่ชอบปูเยอะๆก็ใส่เนื้อปูกันตามชอบได้เลยนะครับหอยจ้อสูตรเนี้ยใครๆได้ชิมแล้วก็จะต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถึงรสจริงๆเลย